สวัสดีจ้า ช่องสวนธัญญารัตน์และปริชาจ้าพี่น้อง เช้านี้สิพามาเฮ็ด ผัดกะเพราปลาดุกพริกแห้งเด้อจ้า กับข้าวเช้าวันหยุด สิตำพริกแห้งกับกระเทียมจ้า ปลาดุกนี่รัดก็ล้างเกลือมาเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ล้างเกลือแล้วก็หั่นเป็นชิ้น ตำพริกให้แหลกก่อนจ้าค่อยตามด้วยกระเทียม ถ้าพริกมันเหนียวเราก็เติมเกลือลงไปนำจ้า เครื่องพร้อมแล้วจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำมัน น้ำมันร้อนเราก็ใส่ พริกที่ตำจ้า เราก็สิผัดพริกกับกระเทียมให้หอมๆก่อนจ้าพี่น้อง หอมเลยจ้าพี่น้อง เติมปลาดุกลงไปเลยจ้า ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยจ้า ผงปรุงรส ชูรสจ้า แล้วก็ซอสปรุงรส เราสิปรุงเลยได้อจ้า แล้วก็สิได้เติมน้ำล้างครก เพื่อว่าเครื่องปรุงมันสิได้ซึมเข้าเนื้อปลาจ้าพี่น้อง ผัดแบบง่ายๆจ้ากะเพรา เติมน้ำล้างครกจ้า น้ำเปล่าอีก พอน้ำงวดปลาดุกก็สิสุกพอดีจ้า นี่แหละจ้าวิธีผัดกะเพราปลาดุกจ้าพี่น้อง เพื่อบางคนผัดบ่เป็นเนาะ ปลาก็สามารถเอามาผัดกะเพราได้จ้า แซ่บคือกันเด้อจ้าพี่น้อง ผัดกะเพราปลาดุก กินกับข้าวสวยร้อนๆจ้า รอปลาดุกสุกกันจ้าพี่น้อง เติมลูกโดดแล้วก็น้ำตาลพร้อมแล้วจ้าพี่น้อง ตัดรสชาติของกับข้าว ฝากพี่น้องจักหน่อยนี่เด้อจ้า ฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และนำเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปจ้าพี่น้องสิได้มีกำลังใจ ในการเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้าพี่น้อง ฝากจักหน้อยนะ ปลาดุกสุกแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้สิผัดเป็นแบบ น้ำเด้อจ้า เพื่อสิได้เอาน้ำราดข้าวจ้าพี่น้อง เติมกะเพราจ้า ขั้นตอนสุดท้าย ผัดแบบน้ำอุจุ กะเพรายุบเราก็ปิดไฟจ้าพี่น้อง เรียบร้อยจ้า ผัดกะเพราพริกแห้งปลาดุกจ้าพี่น้อง ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อจ้า เป็นเมนูง่ายๆ ไผคิดบ่ออกว่าสิกินข้าวกับหยังก็ เบิ่งอยู่ช่องรัฐก็ได้จ้า เอาไปผัดเอาไปเฮ็ดตามได้จ้า แซ่บจ้า กินกับข้าวสวยร้อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวแล้วจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้า ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คือเก่าล่ะจ้า ขอบคุณทุก Subscribe ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะจ้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆสุขคนจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า มาเด้อจ้ากินข้าวนำกัน